พูดอ่ะโอ้ยปลาโอ้
สองกับคนตัว
เก็บลงมาตักเก็บลงมาตักลงไปแล้ว
เตรียมของมาสูบปลาคือเก่าเหมือนเดิมเหลือคลองหนึ่งบ่ทันได้แล้ว มาลุ้นมาตามนำกันเด้อว่าสิได้สิหมานบ่มื้อนี้
ไปเอามาตะปุ่นนะ
บ่บ่ถอยรถไปพุ่นบ่เทพไปเอาเสื้อออก เสื้อสิเปื้อน
เนื้อลงขึ้นลง
ฟาดได้แล้วเนี่ย ฟาดทั้งกุศล
โอ้ยปลาส่องสาบลาบอยู่
ฟาด
ขึ้นขึ้นรถ
แต่เต้า
ว่าขั้นมาหนึ่งมาบ่ได้แก่นบ่ล่ะพี่ใหญ่
แม่ม
แก่นนี่เหรอของคือแก่น
แก่นต้นดินลงไป
แก่นบ่คือปีไก่
อืม
ดึงไปหาหางคอหุ่นโอ้ดึงไปหุ่น
ดึงไปบนไปขนของไปขนของไปดู
เอาขึ้นไสขึ้นนี่ใกล้ๆนี่เออโค้งมานี่โค้งมานี่
โค้งบ่โค้งเด้อไง
เอาบ่โค้งบ่ขึ้นพุ่นซะบ่
บ่โค้งมาฮะบ่โค้ง
อ๋อ
มันก็บอกเลยรถไถอยู่พุ่นรถ
รถไถสิลมรถไถสิลม
บ่ลงหุ่นไหมแย่ลงหุ่นไหม
คนไหนเอา
ดึงมากอะไรเนี่ย
ดึงคุยลุยมานี่นะใกล้ๆเนี่ยเออเออได้อยู่ดอกโอ้สิยากใส่เถาะโอ้ยป่าพี่น้องเอ้ย
จับเต้ามาเนี่ย
นักขึ้นตาย
เห็นว่านักบ่บัดนี้
นักก็คอยมาตัวรุ่นรุ่นป่าโอ้ยป่าอย่างใหญ่เลยปลาขาว
ละลงมันหนัก
อ้ายปลาดูโอ้ปลาตองตัวนั้น
ถอยไปใช้ดึงเขาคืนขึ้นก็ขึ้นแล้วไปไปละ
ชึบ
ปลาล้วนๆด้วยนะ
อืม
ปลาขาว
สมมูแม่นด้วยเนี่ย
เข้าหน่อย
มันบ่ไหวก็ปล่อยมันสงสาร
ปล่อย
เยี่ยมไหมาไหวแล้วบ่
เยี่ยมละเลือดไห
ได้ขายปลาแหลกเขาเนี่ยเข้ม
โอ้ไอ้ไหวยังตัวเนี่ย
สันมาสันมา โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปลาธรรมชาติปลาขาวธรรมชาติ ขาวหัวแข็ง
จะไปน้องเดียวจับกดมันก่อน สันมาสันมา ผู้ใดคือโจมเก่งจริงๆก็เถอะ
จับจับไปจับไว้
ว่าจะไปขึ้นโน่นใกล้ๆถึงว่าท่าน
เทพได้เรียนมา
ปลาบึกบ่ มาใส่ปะ
ปลาจีนมั้
ปลาบึกปลาบึก
เดี๋ยวขึ้นฟัง ปลาบึกแค่ปลาสบาย
ปลาบึกจำเตา หามันก็
โอ้บาทเดียวก็เหลือแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยว จริง
เก่งน้ำลงมาไว้คือเอานี้ เก่งน้ำลงมาโยมพอแล้ว
ก็ตายเท่านั้นละคือเก่าหั่นละ
ไว้เฮ็ดขั้นพอแล้วเอาทำนี่แล้วมือนี่
เอานี่ละมันคิดไม่เราพูดอ่ะ
ไว้อยู่ไอ้ตัวคนหลาย
เออท่านมาหาเพิ่นเนี่ย
ลูกสองกับคนตัวดูอยู่
เขียงลงมาตักเขียงลงมาตักมาไปแล้ว จับไปเด้อ
พูดถึงมาทั้งที่บ่ได้วะ
อ่ะเอาเสียงมาตัดฮะ
เดี๋ยวอยู่
อืมค่อยตุยรวยตุยรวยไปหั่นแหมมันค่อยบ่ได้หามเข่งหลาย
เรื่องดีๆการ
ไปนี่ก็ได้กันนี่ไม่ใช่นี่
กูได้ขึ้นฟังกูด่ะ
ตามต้น
เออไปไป
อืมปลาขาวนะ ลุกขึ้นมาอย่างไงเลย
คือเขียงโน่น
เตรียมให้แสนไม่ให้ประแดกรถเจ้า ไม่หอยบ่มี
โอ้
เขียงแดงเนี่ย
เอาไว้เฮ็ดพันธุ์ปีหน้า
มันแตกมันแตก มีเมียเกียงคอยน้อยเอาคอยเอาให้เนี่ย
พูนปลาคอปลาดุก
มีบ่อนมาแล้วบ่เนี่ย
ยื่นมาคอยคอยจะเอาขึ้นพี่
เอ้ยมีสองตัวอยู่เว้ย
เขากินบ่
เอาไว้ต้องทำหนึ่งไม่น้อย
หามึงเอ้ยมากินแล้วมันสบาย
สบายหลายตัวอยู่ คุณวัดดู สบายหลายตัวอยู่เลย
เอาเทบ่
เฮ้ยนิ่นเต้านิ่น
โอ้เป็นมันหลายคัก
เฮ้ย
งามคักงามแน่
เดี๋ยวเดี๋ยว นี่บ่
โอ้ยเอาละอย่าใช้หลายหลายมันเต้นออก
งามงามงามมาที่นี่
โอ้ปลาขาวก็งามเลยวะ
เนี่ยกูนึงเห็นบ่นี่ปลาข้าวนี่โอ้ปลาดึกน่ะเนี่ยมันนี่เนี่ย
มีทั้งที่
หลายตัวอยู่
นอนรถก็เลี้ยง
เสียเสียปลาขาวเนี่ยเข่งเสีย
ปวดบาดเดียวนี้เลยนี่
โอ้ยเราคือหัวฟังคือรถเราฟัง
เอาอีกอยู่บ่
หนีจังได มันสิบ่ให้แล้ว
นี่คือบ่
เฮ็ดปลาแดกคุณบ่
ปวดปวด
อืมกดออกมาโลดเฮ็ดให้มันแล้วหั้นนะ
น้ำมันไหลอ่ะ น้ำมันไหลน้ำมัน
มันบ่ได้ถิ่มดอกนา
สีน้ำ
ยามก็ตีนนี่ตีน
อืมปลาจีนปลาปลาจีน ปลานิ่นใหญ่โอ้ปลานิ่นก็สิเหลือตัวเดียวเนาะ
เฮ้ยกุ้งใหญ่เจ้าเวลา
มันเป็นฝูงคนเดียวซ่ามันงอม มันอยู่สิได้เนาะ
เวลา
หึ
เฮ้ยกุ้งใหญ่เจ้า
โอ้
เอาลุงว่าเนาะ
มาถูไป เนี่ย มาขอเอากันแล้ว เออเดี๋ยวจะข้ามตัวอยู่ละเดี๋ยวโคตรเอา มีไฟแล้วนี่นี่มันเป็นปลานิ่มดู
ลงเอียกสุดลง
โอ้
หนักละยังหัก ยังหลุดปาก
เอาได้บ่พวกละ ไปเบิ่งแหน่โอ้ยมีแต่ขี้ตมพูดอ่ะ <laughs> ย่านแต่บ่ได้เฮ็ดได้แหมเขาสิจมดอก อืม พูดน่ะโอ้ยปลา
อีกำ
ยีน้องไม่ได้ล้างเนาะนวดกวนลงกวนลงเลยบ่
นี่
โอ้ ติดเปียงไปไอเทียบด้วย
ไปแม่หำ หำหำ
อืมพี่จะกูปล่อยปลาพุ่นอ่ะ ฮะ ปล่อยปลาออกกระดังพุ่นอ่ะ
ออกมา ไฟไฟไฟ
แม่เหยียบไม่เล่นยัง
เดี๋ยวเอาเข้าไปหั่นซะก่อนมันมาตายดอก
หายสามมือ
น้องว่าได้ขี่รถลองบ้านซื้อได้หรอ
พูดอ่ะโอ้ยปลาแม่ปล่อยสิมึงหันแล้วเด้อ
นั่นใส่
หันแล้วกระต้นกระสีเทพาน่ะเห็นบ่เออเออเออใกล้ๆ จับโยนลงเลย
บวกนี่เขามีพี่บวกอยู่
เออบวกเดียวละไว้ให้กิน
อันย้อน
หนีไปใส่เอ็นวะ
หนีไปไหน แล้วน้ำบ่ท่วมอีกหนีไปไหน
ตู้ใส่กับบ่ใส่เกลือ
มันจะคู่
ถุงเท้าเนาะ
มันไปกินเยอะ
ถุงเท้าอีพอ
บ่ถนัด
อืม
เอาเลยบ่
สิเหยียบ
หมดไม่ใช่ปะ เมื่อมันมาหามปลามันแห้งมันก็ได้แล้ว
คือสกปรกแท้
มันบ่มันตึงเลืองเนาะ
สมัยตะกี้มันหัวสิหลายมันใหญ่สอนแล้วเมื่อวาน ลงเที่ยวลงสอนแล้วนะ
บ่ฟังความกูหัวสอน
โอ้ปลาขาวเต็มรถ
บาทเดียวนี่นี่แกอีกนี่บ่
อืม
ไม่หอยเอาบ่อยู่บ่เลย
ไม่หอยบ่มี
ผมบ่เอา
โอ้ยปลากดหน่อย อ่อนซ้อนเลยคุณน่ะ
นี่จมได้อยู่
ปลาขาว ปลาขาวว่ามันหน่อยๆนะมาเบิ่งปลา ปลาตองไก่ ปลาตองไก่ไงคุณ คุณน่ะ คุณน่ะ